ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดร.วิรศักดิ์ ฮาดดานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้มอบหมายให้ทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นำโดยคุณทุเรียนปุ่นพิทักษ์พร้อมคณะลงพื้นที่เลยครับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมด้วยถุงยังชีพที่ได้รับความอนุเคราะห์จากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย เป็นการเยียวยานะครับส่งกำลังใจให้แก่ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเขตพื้นที่ตำบลคลองสาม ครั้งนี้มีการไปมอบนะฮะทั้งหมู่ 1จำนวน 17 ครอบครัวหมู่ 2นะครับจำนวน 17 ครอบครัวหมู่ 4นะครับจำนวน 14 ครอบครัวหมู่ 5 จำนวน 30 ครอบครัวหมู่ที่ 6 จำนวน 29 ครอบครัวรวมทั้งสิ้น 107 ครอบครัวครับ โดยชาวบ้านที่ได้รับความช่วยเหลือครั้งนี้นะครับก็ต่างประทับใจพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามพร้อมด้วยวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายที่ไม่ปล่อยให้ชาวบ้านผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมทั้งครอบครัวที่ตอนนี้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ ก็ยังส่งความช่วยเหลือนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนผ่านวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ได้ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับองค์กรภาคีเครือข่ายทุกๆภาคส่วนเลยนะครับสาธุครับ